คำว่าเห็นกาย กับเห็นกายในกาย ต่างกันอย่างไร คำว่าเห็นกายนี่เรียกว่าสมมติสัจจะ ก็คือเห็นความจริงโดยสมมุติ มีสติสัมปชัญญะเห็นกาย ก็คือรู้สถานภาพของตัวเอง นะเพื่ออะไรเพื่อทำหน้าที่ ให้ถูกต้องในการ ใช้ชีวิตในสังคม รู้จักตัวเอง ทุกการเคลื่อนไหว ทุกการพูดจาทุกการกระทำ เห็นตัวเอง นี่เรียกว่ามีสติสัมปชัญญะเห็นกาย ทีนี้คำว่าเห็นกายในกาย เป็นปรมัตถสัจจะก็คือความจริงที่มีความหมายอันลึกซึ้ง เห็นกายในกายก็คือเห็นว่าไม่มีกาย สุญญตา ว่างจากกาย อนัตตาก็คือไม่มีอัตตา ว่างจากตัวตน เห็นแจ้งต่อพระนิพพานประจักษ์ต่อ ความว่างจิตว่าง จุดมุ่งหมายเพื่อความไม่ทุกข์ ในทางจิตใจ ฉะนั้นคำว่าเห็นกายก็คือ เห็นความจริงโดยสมมุติ ของชีวิตของร่างกาย เพื่อทำหน้าที่ให้ถูกต้องในการอยู่ร่วมกันทางสังคม เห็นกายในกายก็คือเห็นว่าไม่มีกาย ว่าง สุญญตา ไม่มีอัตตา ตัวตนก็คืออนัตตา ประจักษ์แจ้งต่อพระนิพพาน จิตใจอิสรภาพเสรีภาพ เพื่อความไม่ทุกข์ เพื่อความสงบ ปราศจากปัญหา ในทางจิตใจ